นายกโวพบนักธุรกิจญี่ปุ่นไร้ปัญหาปลื้มใจแลนบริดจ์ได้เสียงตอบรับดี เศรษฐาสรุปภาพรวมหลังประชุมอาเซียนญี่ปุ่นให้คะแนนดีเยี่ยมบอกพบนักธุรกิจเจรจาเศรษฐกิจไร้ปัญหารับสัญญาณบวกปลื้มใจแลนบริดจ์ได้เสียงตอบรับดีมีตัวเลขชัดเจนทุกคนมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความปรารถนาดีใจถึงใจ เมื่อเวลา 14:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นที่เร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมงวันที่ 18 ธันวาคม 66 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวสรุปถึงภาพรวมในการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นและร่วมหารือกับนักธุรกิจว่าคนญี่ปุ่นลงทุนในไทยมากกว่า 60 ปีและเป็นหนึ่งประเทศที่ลงทุนมากมูลค่าหลายๆล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งในภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรกลยานยนต์และในอีกหลายๆเรื่องซึ่งเรามีความสัมพันธ์ยาวนานทั้งในระดับประชาชนรัฐบาลและราชวง ฉะนั้นการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้เรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงคือใจถึงใจทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มความหวังดีปรารถนาดีให้แก่กันและกันถือเป็นเรื่องน่ายินดีขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังได้พูดถึงคนไทยอย่างเจชนาทิพย์และจากที่ตนคิดว่านักธุรกิจเกินกว่าครึ่งที่พบเคยประจำสำนักงานอยู่ที่ประเทศไทยตนคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญและการที่ผู้บริหารเหล่านั้นเคยอยู่เมืองไทยและวันนี้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขององค์กรตนเชื่อว่าการที่บริษัทจะมาลงทุนในไทยก็มีเยอะโดยเขาก็ได้แสดงความต้องการให้รัฐบาลไทยดำเนินการอำนวยความสะดวก อาทิเรื่องความมั่นคงทางการเมืองสิทธิประโยชน์ทางภาษีพลังงานสีเขียวการเข้าถึงง่ายของวัสดุที่จะนำมาผลิตและสัญญาทางการค้าแต่เรื่องหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดเลยและเรารู้กันอยู่แล้วคือเรื่องใจถึงใจรวมถึงทำให้คนญี่ปุ่นไปอยู่ไทยแล้วรู้สึกสบายใจในการอำนวยความสะดวกอาทิเรื่องการรักษาพยาบาลอาหารการกินค่าครองชีพที่ถูกเป็นต้น ตรงนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งและเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันว่าตลอดการเข้าร่วมประชุมและพบปะนักธุรกิจ 4-5 วันที่ผ่านมาในด้านการลงทุนไม่มีปัญหาเลยเพราะทุกอย่างคุยกันด้วยดีเช่นก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นขอให้อำนวยความสะดวกเรื่องวีซ่านักธุรกิจโดยไม่ต้องขอเราก็ดำเนินการให้ทันทีและอีกหลายเรื่องเราก็ดำเนินการให้เต็มที่พร้อมย้ำว่ามาครั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์และยืนยันว่าใจถึงใจสองประเทศมีมาตลอด ขณะที่การร่วมงานสัมมนาโครงการแลนบริดจ์กับบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นเกือบ 30 แห่งนั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าตนและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้นำเสนอแก่นักลงทุนรายใหญ่ไปซึ่งบรรยากาศได้รับการตอบรับอย่างดีมีตัวเลขออกมาชัดเจน แต่อย่างไรเราก็มีการบ้านที่ต้องทำอยู่เยอะตามที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านแนะนำมารัฐบาลอาจต้องพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่เนื่องจากคนในพื้นที่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ฉะนั้นจึงต้องนำมาถกเถียงพูดคุยกันพร้อมยืนยันว่าทุกส่วนในประเทศต้องมีส่วนร่วมในการทำเมกะโปรเจกต์เพราะถ้าเราไม่ทำก็จะไม่สามารถยกระดับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคได้และอาชีพต่างๆก็จะไม่สามารถยกระดับ GDP ประเทศได้ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ นายกรัฐมนตรีเปิดเผยอีกว่าตนดีใจที่นักลงทุนญี่ปุ่นเบอร์ใหญ่ๆมากันเยอะจึงคิดว่าเขามีความสนใจมากในเรื่องนี้รัฐบาลยืนยันว่าหากมาร่วมลงทุนแล้วจะได้รับการอำนวยความสะดวก เมื่อถามว่าจากที่พูดคุยกับหลายบริษัทมีทิศทางบวกหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าบวกมากๆและจากที่ตนได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเชื่อว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าคุยกันแล้วเป็นอย่างไร ตนได้บอกไปว่าการเดินทางมาครั้งนี้ให้คะแนนความพึงพอใจที่นักลงทุนญี่ปุ่นมีกับไทย 8-9 จาก 10 คะแนนโดยทางนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นยิ้มและมีท่าทีไม่ได้แปลกใจอะไรตนยังเชื่อว่าทุกบริษัทที่มาก็มีความสบายใจที่ระดับผู้นำประเทศได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมารวมถึงให้คำตอบที่ชัดเจนด้วยให้ได้ก็บอกให้ได้ให้ไม่ได้ก็บอกคงให้ไม่ได้แต่มีทางเลือกอื่นให้เลือกและเชื่อว่าทุกหน่วยงานที่มาทำการบ้านมาอย่างดีมากตนเพียงมาให้คำยืนยันกับนักลงทุนญี่ปุ่นว่าทำเต็มที่